เอ้ย เห็นแล้วเศร้าใจตุ๊กตา LOL Surprise นะ คุณพี่ คือ ดูแล้วกันว่ามีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะคะ เพราะว่าเอ่อบ้างก็แบบอยู่ในช่วงระหว่างเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะนะ กับบ้างก็เอ่อไม่เข้าใจอะว่าอาจจะคือเท้าเนี่ยผิดหรือว่าไปขโมยรองเท้าคนอื่นมาใส่ การใส่รองเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยเห็นไหมคืออ๋อนี่ด้านหลังถูกขอโทษขอโทษอ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนจะบอกว่านี่คือเป็นไอเทมหนึ่งที่เลยเคยแบบบ้ามากแบบบ้าซื้อมากแล้วตัวหนึ่งสมัยนั้นนะคือแหมสมัยนั้นเดี๋ยวก่อนประมาณสักสามปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยลูกหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะคิดดูทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะตัวนี้เสื้อผ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้เอ้ยคือไอ้ตุ๊กตาเนี่ยเราติดใจมันมากเลยเพราะว่าโอ้โหน่าสงสารน้องมากเลยอะลูกเอ้ยหรือว่าเราไม่ควรซื้อของแบบนี้ให้ลูกเล่นมันมันแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เด็กก็คือเด็กเนาะคือคุณพี่เราจะไปคาดหวังในการเล่นของเขามากก็ไม่ได้อ่ะโอ้ยเสียใจด้วยนะเธอเสียหัวไปแล้วฉันคงไม่สามารถจะหาหัวใหม่ให้แกได้ยกเว้นฉันไปถามลูกฉันก่อนโอ้ยเห็นแล้วเศร้าแล้วแต่ละตัวนะชื่อตอนนี้คือแต่ก่อนนะอาจจะจำได้เพราะว่ามันมีไม่เยอะเนาะตอนนี้มีทั้งตัวขนาดนี้เบบีสัตว์ตัวใหญ่ตัวรองเท้าสูงอ่ะซึ่งตอนนี้ก็ตามไม่ค่อยทันแล้วเลยจำไม่ค่อยได้โอ้เอาเธอพวกเธอเป็นเสื้อผ้าพวกเธอไปไหนกันเนี่ยฮะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันอืมเสียใจเลยนะเสียใจมากๆเลยที่เธอไม่มีเสื้อผ้าใส่อ๋อแล้วก็เนี่ยรุ่นรุ่นเนี่ยมันก็จะมีแบบเห็นไหมเนี่ยดูสิหน้าตาเหมือนกันเลยต่างกันตรงที่ผมคนนี้ไม่มี glitter คนนี้มี glitter อ่าต่อมามีอีกรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นมีผมอันนี้จริงๆมีสองตัวนะอีกตัวหนึ่งอ่ะแบบน้องงงเลยอ่ะคือผมเขายาวไม่เท่ากันเออเซอร์ไพรส์ไปอีกปะ LOL surprise อย่างนั้นอันนี้เป็น glitter อันนี้เห็นรูปบอกว่าเป็น Billie Eilish อ่ะ ก็ว่ากันไป ส่วนคนนี้แบบ พัง แต่เขาน่ารักนะ มันหน้าตาน่ารักอะดูสิ เนี่ย ฉันผมฉันมีผมฉันมีผมนะ แต่ว่าลูกเล่นน่าสงสารไปหน่อยนึง เดี๋ยววันนี้มาดูก่อนว่าเนี่ยแล้วดูชีวิตความเป็นอยู่พวกนางสิ เฮ้ยน่าสงสารมากเลย ว่าไงจ๊ะน้องบริตนีย์ สเปียร์ นี่เป็นใครก็ไม่รู้ อันนี้ ฮัลโหล น่ารักไหมมีผมน่ารักเนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ ผมยาวไปอีกอ่าคนนี้เหมือนพี่ไมเคิลแจ็คสันเลยนะ แบบได้ inspiration อะจากไมเคิลแจ็คสัน แล้วมีอะไรอีกอ่ะ ทำไมเสื้อผ้าไม่มีอ่ะ อะไรเราจะได้มีเวลา อ้าว เป็นไงคะ ชิคด้วยอีก หรือว่า อ๋อ ไม่ได้ชิค ไม่ได้ชิค หัวบิด หัวบิด ว่าไง อ่ะ อันนี้ อึบอึบ จริง ปลอม ดู ดูงาน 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 อันนี้นะ ถ้าปลอมเนี่ย คือถามว่าทำไมมี มันก็มีตอนที่ซื้อแบบบ้านมาให้เล่นอย่างเงี้ย ก็มีตัวแถมมาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นของจริงนะ เปียเนี่ยจะถักแบบนี้เลย แล้วก็หมวกถอดได้ ทุกอย่างคือถอดได้หมด แล้วก็วัสดุอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย อ้าว ไม่กล้า ไม่กล้า แต่วันเนี้ยคือรู้เลย พอลูกรัก ลูกคือไม่หยิบของปลอมเล่นเลย เหมือนแบบ ด้วยวัสดุอะไรอย่างเงี้ย มัน หนึ่งถอดไม่ได้เนาะ แล้วก็หน้าตาดู ดูชัดๆเลยนะว่าแบบ เนี่ย ดูชัดๆนะ ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นลูกอะสามารถแยกได้นะว่า อย่าซื้อของปลอมให้นะคุณแม่ มัมมี่อย่าซื้อของปลอมนะ เพราะว่าน้องอุ่นรู้ อ้าว นี่ไง นี่ไง อ๋อ ที่หามันไม่เจอเพราะว่า มันโดนเปลี่ยนชุดไปแล้ว <laughs> เสียใจด้วยนะเธอ วันหลังถ้าฉันมีเวลามาเล่นกับเธอ ฉันจะแปะชื่อเธอแล้วเรียกชื่อเธอให้ถูกต้อง วันนี้ พวกเธอต้องอยู่แบบนี้ไปก่อน เฮ้ย ดูไม่ร้าย ดูไม่ร้าย เอาตัวดูหน้าตัวดูแบบหน้าร้ายใจดีมาดีกว่า อ่ะ มา เราจะทำยังไงกับพวกนี้ดีเธอ เราคิดว่าปล่อยให้พวกนี้มันอยู่แบบนี้ไปก่อน